พี่พัด
ครับผม
ได้ข่าวว่า น้ำเข้าสวนพี่เหรอ
อ๋อช่วงช่วงฝนตกหนักข้าวอยู่
เออ
ข้าวจมเลยแถวนี้จมหมดมีเห็นแต่น้ำเออจมหมด
จมหมดเลยเหรอ อ้าว ในร่องรอยมีหรือเปล่า
นี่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 เนี่ยดูหญ้าดิเนี่ย
ฮะ อ๋อนี่นี่อ๋อร่องรอยร่องรอย
นี่นี่นี่อืม น้ำพัดมาพามา
อ๋อมากองแถวโคนทุเรียน
ใช่
เออเต็มเลยครับ มันขังอยู่กี่วันแล้วพี่
ก็วันเดียว
ฮะ
วันเดียว
อ๋อน้ำหลาก
น้ำระบายเร็วครับน้ำระบายเร็วช่วงช่วงน้ำหลาก
อ๋อ อืมมันมีเหมืองอยู่ข้างๆใช่ไหมพี่
ใช่ใช่
โอ้โชคดีนะเนี่ยที่มันมีเหมืองอยู่ข้างๆครับน้ำหลากผ่านมานี่ก็แห้งเร็วครับ นี่นี่ร่องรอย โอ้ถ้าแห้งช้าเนี่ยสวนพี่เนี่ยไปทั้งสวนเลยนะบอกไว้ก่อนนะ
ถ้า ถ้าแช่น้ำเนี่ยเรียบร้อย
<laughs> เออ
ถ้าน้ำแช่สักสามสี่วันก็เรียบร้อยทุเรียน
เออ แล้วแล้วพวกหนอนพวกเพลี้ยตอนนี้เป็นยังไงบ้างพี่
ก็หลังจากฝนหยุดเนี่ยเห็นไม่ค่อยลงเลยนะ
เหรอ เออสภาพใบก็ดีขึ้นเยอะเลยแล้วแล้วพี่ฉีดยาอะไรบ้างวะ
เริ่มกลับมาแล้วจากที่ว่าอะไร ไม่ได้ฉีดเลย
เอายังไม่ฉีดอีกโอ้ยทนจริงๆ <laughs> แม่ขนาดเห็นหนอนนะ
เออ
เออหรือพี่ใช้วิธีเอามาแบะเป็นสองท่อน
ก็ครับ เออนั่นแหละตัดเด็ดมานั่งลูบมานั่งหามันแล้วก็ฆ่ามันทิ้งไปทีละใบ
<laughs> แหมขนาดเห็นหนอนเต็มใบ เป็นรูแบบนี้พี่เขายังใจแข็งไม่เอาสารเคมีมาฉีดนะครับ อ๋อสวนพี่เขาสวยเลยครับช่วงนี้เนี่ย โอ้แตกยอดใหม่ก็เยอะเนาะพี่เนาะ
ใช่
เนี่ยผมไม่ได้มาเยี่ยมชมสวนพี่ถึงเดือนไหมเนี่ยหรือสองอาทิตย์หรือสามอาทิตย์
สามอาทิตย์สามอาทิตย์
สามอาทิตย์ ความแตกต่างก็ อืมเห็น เห็นชัดขึ้นอีกครับสวยครับ แล้วไอ้ต้นที่พี่ ตัดทิ้งเลี้ยงยอดใหม่ไฟท็อปกิน
โน่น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 
พาไปดูหน่อยพี่พาไปดูหน่อย
มาตามมาดูตามมาดู
เอาแล้วพี่ถือไม้เท้าเลยเหรอ
ไม่ไม่ไม่นี่ก็ น้ำมันพามา
<laughs> อ๋อน้ำมันพามาอ๋อคิดว่าแก่จนต้องถือไม้เท้าแล้ว <laughs>
น้ำมันพามา
อ่านี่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 เพื่อนเพื่อนโอ้ดูต้นนู้นก่อนแม่ต้นนู้นสวย แต่ต้นนี้เนี่ยพี่ก็ตัดทิ้งไปครับ
แตกแล้ว
เพราะว่าไฟท็อปมันลงทั้งต้นเลยครับ เหลือ โคนความสูง หนึ่งเมตร แล้วก็เลี้ยงยอดใหม่โอ้ยอดใหม่แตก โอ้โหดูแตกยอด
เดี๋ยวมันก็ทันเพื่อนเพื่อนเขา
ฮะโอ้โห ผมคิดว่าทันแน่นอนพี่
ทันทัน
เอาแล้วนี่อะไรขาวๆพี่
เนี่ยดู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 เนี่ย
นี่นี่อะไรขาวๆอ่ะ
ไก่แจ้ไง
อ๋อเพลี้ยไก่แจ้
เรียกไก่แจ้มาเยี่ยมชมและหลังฝน
แล้วพี่จัดการยังไงอะ
เนี่ยที่คนรูดมันแบบนี้แหละ
แล้วพี่จะทนรูดเหรอ
โอ้ยมันก็ไม่เยอะหรอก
อ๋อ มันก็ไม่ถึงกับทำให้ทุเรียนมันตายเนาะ
เออใช่ใช่ถ้ามันอยู่ด้วยอืม
เออ อ่าจริงๆก็เป็นเพื่อนร่วมโลกนะครับ
ใช่
ก็ให้มันอยู่ไปด้วยไม่เห็นเป็นไรเลย
ถ้ามันอยู่ไปด้วยไม่เห็นเป็นไร
เออ
มันไม่ถึงตายก็ไม่เป็นไร
เออใช่ใช่ดีไม่ดีผมว่ามันมีประโยชน์แต่เราไม่รู้ว่ามันมีประโยชน์เพราะอะไร
อืม อืมเป็นไปได้เป็นไปได้นั่นแหละ
เออ
ธรรมชาติมันจัดมันสรรมันสร้างมาเราก็อย่าไปอืม
อืม โอ้ดูดูโคนยอดใหม่ครับที่เลี้ยง เดี๋ยวพี่ พี่ไม่หาอะไรมายึดไว้หน่อยเชือก
ยัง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 เล็กยัง
ลมแรงแบบนี้นี่เดี๋ยวมันไปนะพี่
ยัง ยังเล็กอยู่ยังเล็กอยู่ไม่เป็นไร
อ๋อยังเล็กอยู่
ถ้ามันใหญ่ขึ้นเราก็ต้องช่วยมัน
อืมอืม เดี๋ยวขอดูรอยแผลที่เชื้อไฟท็อปมันกินหน่อยพี่
นี่ หมดต้นเลยนะ
อื
เนี่ย
มอ๋อมันแห้งหมดแล้ว
แห้งหมดแล้ว
โอ
แห้งหมด้แล้วน่าจะไปต่อได้
โอ้ยเอานี่พี่เลี้ยงหมาอีกเลย
หมาหมาข้างข้างสวนนี่แหละ
<laughs> หมาเยอะ ฮะ
หมาข้างสวนมันเห็นพี่มันวิ่งมาหาทุกวัน
หมาข้างสวนดูนี่มันมาดมอะไรผมเนี่ย
หมาชาวบ้านเนี่ย
<laughs> หมาชาวบ้านไม่ใช่หมาเรา เออแต่
มันชอบมามันชอบมา
มันน่ารักดีอ่ะ
อืมพอเห็นเรามามันก็วิ่งมาทันที
อ่าเฮลโล เออ
<laughs>
โอ้แผลบางแผลก็แห้งแล้วครับสวยสวยสวย
อืมอืมน่าจะ น่าจะไปต่อได้อยู่
ไปต่อได้นะ
อืม
อืมยอดก็สวยครับ
ดีกว่าดีกว่าปลูกใหม่
ดีกว่าปลูกใหม่เออใช่ใช่ แหมมันก็เหมือนคนนะพี่เนาะ
ใช่
อืมคนมันก็อยากมีชีวิตอยู่
สิ่งมีชีวิตอยู่มันก็ต้องดิ้นรนเพื่ออยู่รอด
เออเพื่อความอยู่รอดใช่เพื่อความอยู่รอด
ความอยู่รอดมันต้องดิ้นรน
มันต้องปรับ
เรา
ต้อง
เราแค่ประคองแค่ดู
โอ้แต่แหม <laughs> ยอดนี่เพียบเลย แล้วพี่เอาอะไรขาวๆมาใส่เนี่ย
อันนี้ปูนเปลือกหอยปรับสภาพดิน
ปูน ปูนปรับสภาพดิน
เออปูนเปลือกหอย
อืมเออก็เอามาใส่มันบ้างนะครับอืม
เออใส่มันบ้าง พวกเกษตรแนะนำว่าปรับสภาพดินมันบ้างก็โดยใส่เปลือกหอยโดโลไมต์อะไรพวกนี้แหละ
อ๋อโดโลไมต์ปูนเปลือกหอยเออเอ้า
พี่ไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกแต่เกษตรเขาเขาเป็นเจ้าหน้าที่เกษตรเกษียณเขาผ่านเขาก็เลยแวะมาแนะนำ
อ๋อเจ้าหน้าที่เกษตรเข้ามาแนะนำอืม
อืม อ่าเขามาแนะนำ ตามตามเขาหน่อยอย่า
เออตามเขาหน่อย
เดี๋ยวก็หาว่าดื้อเกินไปก็ไม่ดี
อ่าดื้อไปไม่ดี <laughs> แหมผ่านไปสามสัปดาห์ครับหลังจากที่ผมมาเยี่ยมครั้งก่อนสวยทีเดียวขอบคุณพี่พัดมากครับ
ครับครับผมโอเคครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ <laughs>